เห็นเครื่องบินไหมนู่นเครื่องบิน
ไม่เอา อะไร เอาไม้ ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ้าวทรายกินแขนเหลือข้างเดียวเหรอ อ้าวเหลือแขนข้างเดียวทรายดูดแล้วทรายดูดแขนเข้าไปแล้วอ้าว ทำยังไงล่ะนั่น เอาทรายกินแขนเอา ออกไม่ได้แล้วพอช่วยด้วยพอช่วยด้วย
ก็ติดเหมือนกัน
พอก็ติดเหมือนกันเหรอโอ้ติดสองข้างเลย
ข้าง ได้แล้ว
ออกได้แล้วเหรอครับ โอ้แล้วของพี่ยอดยังออกไม่ได้เลยดูสิ ช่วยพี่ยอดหน่อยเร็ว โอ้ เดี๋ยวเข้าหน้านะลูกนะ
มาพอไอจะทำสัญญากับมันมันไม่เซ็นสัญญากับไอ
ขาหาย
เออก็แน่เลยไม่
อ้าว
เสร็จแล้วไอก็
ทรายกินขาเข้าไปแล้ว
จบปะไอก็แบบ ไอก็
น้องพอด น้องพอดช่วยหน่อย
หรอ
ทรายกินขาเข้าไปแล้วอะ
มันบอกว่ามันจะมาเปิด
ทรายกินขาพี่ยอดเข้าไปแล้วมีใครช่วยไหม
เออมันจะมาเปิด
ทำยังไงร้องสิ
ใช่มันบอกว่ามันไม่สนใจฉันหรอกแต่ว่ามัน ก็อาจจะ นี่แหละ ยากไอ อะไร
อ้าวออกได้แล้ว
เออ ก็ปกติไป
อ้าวทรายกินขาเข้าไปแล
รู้ไหมว่าไอ้มีเรื่องยาวมากมายอีกแล้วแต่มันไม่เจ็บ
ว
เหนื่อยมาก
อ้าวขาหาย
ก็ด
ทรายกินีขา
อยู่อะไรอยู่ทำอะไรอยู่คุยได้ไหมอ่ะ อ๋อก็ไอเยอะอยู่มาทำอะไร
ทรายกินขา
เดินเล่นกัน
อ้าวทรายกินขาแล้วว้าวสไลเดอร์เหรอครับ